สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ที่เมืองไทยเองฝนตกหนักมากด้วย
ใช่ครับผมอากาศยังไงเป็นแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ก็ฝากความห่วงใยไปยังคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สาระแรกกันก่อนนะคะ เริ่มกันที่ประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมทางด้านของคุณดำริศวิริยกุลค่ะบรรณาธิการของรายการของเรานะคะ ได้รายงานบรรยากาศค่ะ ว่าทางด้านของนายพิพัฒน์ ลภาปรารถนา ประธานสภากรุงเทพมหานครค่ะนำนายทอมลาบองสมาชิกสภานครลอสแองเจลิสและคณะไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมพินี ร่วมกับนักเรียนโรงเรียนสวนลุมพินี และร่วมกิจกรรมปลูกต้นมะฮอกกานีสองต้น เป็นสัญลักษณ์แห่งการลงนามมิตรภาพ ระหว่างสภากรุงเทพมหานครกับสภานครลอสแองเจลิสด้วยนะคะ โดยมีทางด้านของนายเจษฎากตะเวทินกงสุลใหญ่ในนครลอสแองเจลิสและนายสุทธิชัยวีรกุลสุนทรอดีตประธานสภากรุงเทพมหานครไปร่วมงานครั้งนี้ด้วยค่ะ จากนั้นนายทอมนะคะก็ได้มีการมอบหนังสือประวัติศาสตร์ของนครลอสแองเจลิสให้กับห้องสมุดสวนลุมพินี เพื่อให้คนไทยได้อ่านและก็ศึกษากันด้วยค่ะ
มาต่อกันที่สาระที่สองกันบ้างนะครับไปกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะครับวันนี้ทางด้านของคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีทีมงานของรายการเรานะครับก็จะพาไปชมในสวนของสวนดอกไม้คูเคนฮอฟครับซึ่งที่นี่เองก็มีดอกทิวลิปมากกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์แล้วก็หลากหลายสีสันด้วยและที่สำคัญเขาบอกว่านับล้านดอกทีเดียวที่บานสวยงามเลยนะครับ
วันนี้นำผู้ชมมาอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับและวันนี้นะครับอยู่บริเวณสวนชื่อว่าคูเคนฮอฟครับหรือว่าแปลว่า Kitchen Garden นะครับสวนแห่งนี้นะครับมีดอกไม้นะครับมากกว่าสี่ล้านห้าแสนดอกนะครับในแต่ละปีนั้นมีผู้ชมเข้ามาชมมากมายนะครับเขาว่ากันว่านะครับเป็นที่ที่มีการถ่ายภาพนะครับมากที่สุดในโลกนะครับบรรยากาศสวนดอกไม้ที่นี่จะสวยงามขนาดไหนติดตามผมไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุวัฒน์วรมาลีนะครับวันนี้อยู่ที่โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กครับอยู่กับท่านผู้จัดการทั่วไปบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานโคเปนเฮเกนครับคุณปรีชา ณวงศ์ครับสวัสดีครับพี่ปรีชาครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้นะต้องขอเริ่มต้นด้วยการแสดงความยินดีก่อนเลยการบินไทยได้รับรางวัลอะไรแล้วครับ
เป็นสายการบินที่ดีที่สุด
ครับ
ที่บินระหว่าง สแกนดิเนเวียไปประเทศไทยครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นแบบโอ้โหเจ้าประจำเลยเหมามาตลอดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับรางวัลนี้นะครับพี่ปรีชา
ครับก็มากกว่าสิบปีต่อเนื่องกันครับ
โอ้โหก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจนะครับของประเทศไทยของเราเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอพูดคุยต่ออีกเรื่องนึงนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยมีหลายคนถามมาเยอะมากว่าแต่เดิมเนี่ยเราใช้เครื่องบินอีกแบบหนึ่งที่บินจะวัดระหว่างเดนมาร์กกับประเทศไทย
ครับ
วันนี้ทราบว่ามีการเปลี่ยนเป็นใช้เครื่องบินที่ใหม่ล่าสุดเลยผู้โดยสารครับจะได้รับอะไรดีๆขึ้นบ้างกับการเปลี่ยนเครื่องบินเป็นแบบใหม่แบบนี้ครับ
เดิมทีนะฮะเอาเราเริ่มจาก ชั้นประหยัด economy ของเรานะฮะที่ว่าเราต้องดูจอทีวีด้วยกันร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปนี้ไม่ต้องแล้ว
โอ้มีจอส่วนตัวทุกที่นั่งเลย
มีจอส่วนตัวทุกที่นั่ง
ครับ
ชั้นประหยัดเรามีสามร้อยกับหกที่นั่ง
ครับอืม
นะครับ ชั้นธุรกิจจากเดิมมีแค่สิบสี่ตอนนี้เป็นยี่สิบสี่
ครับ ยี่สิบสี่ที่นั่งครับอืม
นะครับ ชั้น premium economy นะครับเราเรียก premium economy เดิมทีมีสี่สิบที่นั่ง
ครับ ครับ
ตอนนี้มีสิบแปดที่นั่ง
อ๋อแต่ว่าสะดวกสบายกว่าเดิม
สะดวกสบายกว่าเดิม
โอ้โหนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ปรับปรุงใหม่ครั้งนี้ของการบินไทยนะครับจะทำให้ผู้โดยสารนะครับเดินทางด้วยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
และไม่แพง
และราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ไม่แพงครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเดินทางทุกครั้งนะครับชาวไทยในยุโรปนะครับต้องเดินทางกับการบินไทยสายการบินไทยชาติของเรานะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับกับท่านผู้จัดการทั่วไปบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานโคเปนเฮเกนครับคุณปรีชา ณวงศ์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มีน้องๆคนหนึ่งถามมาว่ามีเพื่อนที่ชอบประชดประชันเขาไม่ชอบนิสัยแบบนี้เลยเขาควรจะทำยังไง คำตอบก็คือถ้าน้องๆเห็นเพื่อนๆประชดประชัน แล้วรู้เป็นอย่างดีว่าคนที่มีนิสัยอย่างนั้นไม่มีใครชอบสิ่งที่น้องควรจะทำก็คือต้องเรียนรู้จากเขา น้องๆก็เห็นอยู่แล้วว่าการที่ชอบประชดประชันเพื่อนนั้นสิ่งที่เขาได้รับคือความสนุกคือความสะใจ แต่ว่าเขาจะเสียเพื่อนไปไม่มีใครมารุมรักคนเช่นนี้ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาว่า หนึ่ง เราควรจะเตือนเขาถ้าเตือนได้ สอง ถ้าเตือนแล้วเขาไม่ฟังเราก็ต้องบอกตัวเองว่าอย่าทำตามอย่างเขาเหมือนกับที่ปรมาจารย์ขงจื๊อเคยเตือนเอาไว้ว่าหากมีคนเดินผ่านข้าพเจ้ามาสองคนทั้งสองคนนั้นเป็นครูข้าพเจ้าได้ทั้งคู่ สำหรับคนดีข้าพเจ้าจะบอกตัวเองว่าจะต้องเจริญรอยตามเขา แต่สำหรับคนเลวข้าพเจ้าจะบอกตัวเองว่าจงอยู่ให้ห่างเขาน้องๆก็ลองดูว่าสำหรับเพื่อนของน้องๆที่ชอบประชดประชันถ้าเตือนได้น้องๆก็เตือนแต่ถ้าเตือนไม่ได้ก็จงบอกตัวเองว่าอยู่ให้ห่างๆคนชนิดเช่นนั้นเข้าไว้เพราะทำเช่นนั้นไปก็มีแต่จะเสียเพื่อน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณสุภรำไพนะคะหาญทวีพาณิชย์ค่ะท่านเป็นอัครราชทูตฝ่ายศุลกากรค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะคุณกิ่งเพชร
ค่ะก็ก่อนที่จะท่านมาประจำตำแหน่งที่นี่ค่ะอยากจะให้เล่าผลงานที่ท่านแล้วก็ประวัตินิดนึงค่ะท่าน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะดิฉันเพิ่งมารับตำแหน่งที่นี่นะคะ ก่อนมาเนี่ยดิฉันอยู่ที่สำนักแผนและการต่างประเทศกรมศุลกากรค่ะ
ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศทั้งหมดนะคะ
อืม
ตำแหน่งเดิมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความร่วมมือทางศุลกากรระหว่างประเทศค่ะ การกรมศุลกากรเนี่ยนะคะบทบาทเราเปลี่ยนไปมากนะคะปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องอำนวยความสะดวกทางการค้าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมีบทบาทในการเก็บภาษีอยู่นะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราจะต้อง
ค่ะ
เดินตามระบบศุลกากรของโลกค่ะให้มันมีความทันสมัยเพราะปัจจุบันเนี่ยโลกศุลกากรเนี่ยอยู่ด้วย
อืม อืม
ตัว คนเดียวไม่ได้แล้วนะคะเราจะต้อง
อืม
ร่วมมือกับศุลกากรทั่วโลกค่ะปัจจุบันเนี่ยโลกศุลกากรติดต่อกันทาง คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ระบบออนไลน์เกือบเกือบทั่วโลกแล้วค่ะ
อืมเอ่องานและกิจกรรมที่ท่านทำที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะที่
ก็คือ
เอ่อ ที่นี่
เราจะพยายามหาประเทศที่ เชิงรุกนะคะคือว่าให้มีการเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู นะคะ agreement เนี่ยเพื่อที่จะ
อื ม ค่ะ
ให้สินค้าเราเนี่ยเข้าไปแล้วก็มีการค้าเพิ่มขึ้นโดยใช้นโยบายทางศุลกากรเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แก้ไขปัญหาในเรื่องอุปสรรคทางการค้าทั้งหลายฮะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับความ ช่วยเหลือร่วมมือเข้าประเทศต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ส่วนที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศที่เป็น เอฟ ที เอ ทั้งหลายนะที่ประเทศไทย ได้ลงนาม เอฟ ที เอ เนี่ย
ค่ะ
ศุลกากรก็เข้ามีมีส่วนมากเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราจะต้องมีข้อมูลเพื่อ support นะฮะให้ทีมเจรจาเนี่ยเข้าไปเจรจา ว่าสินค้าใดเนี่ยจะควรที่จะต้องเจรจากันในรูปแบบไหนถึงจะมีความตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้รับ win-win situation ด้วยกันนะคะ
อืมค่ะ
ก็ ในส่วนของ บทบาทศุลกากรในปัจจุบันเนี่ยนะคะคือเราพยายามที่จะเอา ระบบการค้าศุลกากรของโลกเนี่ยนะคะไปใช้ด้วยการรับรองผู้ประกอบการนะคะที่มีประวัติดีนะคะแล้วก็เราคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยน่าจะได้รับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า accredit นะคะเขาเรียก
ค่ะ
authorized economic operator ก็คือ
อืม
ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยนะคะ กรมศุลเนี่ยก็เริ่มที่จะรับให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ เอ อี โอ เขาเรียก เอ อี โอ นะคะซึ่งจะได้
อืม
รับสิทธิประโยชน์เนี่ยมากมายนะคะอย่างเช่นเวลาท่านนำเข้ามาเนี่ยอาจจะปล่อยสินค้าได้เลยนะคะโดยที่
ค่ะ
เราดูแล้วว่าท่านเป็นเป็นผู้ที่เราไว้วางใจนะคะเราก็จะให้สิทธิพิเศษนะหรืออาจจะในอนาคตนะคะนี้ก็อาจจะสามารถจะคืนอากรได้ทันทีอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ ต่อไปเนี่ยอาเซียนเนี่ยเขาก็จะมีว่าใบขนสินค้าขาเข้าเนี่ยฮะก็จะเป็นใบขนสินค้าขาขาออกของเราไปเป็นใบขนสินค้าของอาเซียนอีกที่หนึ่งได้เนี่ยเพราะฉะนั้นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะไปทั่วโลกแล้วท่านก็ไม่ไม่ต้องไปยื่นกระดาษแล้วค่ะระบบพิธีการมันก็ไร้กระดาษแล้วนะคะแล้วก็ safeguard โลกนี่ก็คือหมายถึงว่า
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะก็จะอยู่ศุลกากรทั่วโลกเนี่ยจะลิงก์กันหมดเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะทำการค้าแบบแบบทุจริตหรือหรือไม่สุจริตเนี่ยนะคะก็ก็คงจะเป็นไปได้ได้ยากแล้วค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ระบบภาษีก็ ทั่วโลกก็มีแนวโน้มว่าจะลดภาษีระหว่างกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ศุลกากรก็จะมีบทบาทในการที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะในแง่ของการเอาเปรียบทางการค้าเนี่ยก็ก็มีบทบาทมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็หวังว่าท่านผู้ชมนะคะก็คงจะ
ค่ะ
สบายใจได้นะคะศุลกรน่ะไม่ใช่ไม่มีบทบาทนะคะถ้าจากการจัดเก็บภาษีนะคะแต่บทบาทของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นโดยที่ท่านจะได้รับความสุขที่เป็นประชาคมในโลกที่ได้ที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะนี่ก็คือข้อคิดดีๆนะคะจากฝ่ายศุลกากรนะคะก็คือให้ประโยชน์สำหรับชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่
ใช่ทั่วโลก
ทั่วโลกนะคะแล้วก็มีระบบที่ทันสมัยมากเลยใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ดี
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในช่วงนี้ไปเริ่มปฏิทินแรกกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับทางด้านของหม่อมราชวงศ์ดิษนัดดาดิศกุลเลขาธิการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้ให้การต้อนรับดรชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีแล้วก็นำคณะเจ้าหน้าที่รัฐสภาของสหรัฐอเมริกาเข้าเยี่ยมชมมูลนิธิโดยได้มีการจัดบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงการดอยตุงให้กับคณะได้ฟังกันด้วยครับ
มาต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะไปกันที่ประเทศอิสราเอลค่ะนางกมลรัตน์บุญหลงภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คณะภริยาเอกอัครราชทูตห้าประเทศในโอกาสที่ครบวาระประจำการในอิสราเอลค่ะซึ่งงานในครั้งนี้ก็จัดขึ้นณบ้านพักเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเรานะครับก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ที่ email address thai overseas one at gmail dot com ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นั่นเองนะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน